สวัสดีทุกคนนะครับนะ สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผมนะครับ akito นะครับ จากช่อง akitoq นะครับผมก็วันนี้นะครับเรามาเปิดบล็อก Quarter Century Duelist Box กันนะครับ ซึ่งเป็นบล็อกพิเศษของ Yu-gi-Oh ของตอนเดือนธันวานี้นะครับบล็อกเพิ่งออกเมื่อวานเลยนะครับ วันที่ ยี่สิบสาม เนาะตอนที่อัดนะครับ เป็นตอนกลางคืนวันที่ ยี่สิบสี่ หลังจากที่กลับมาจากจัดเกมนะครับแบบเรียกว่าอะไรกลับมาจากงานงานแข่ง Black Luster Soldier นะ ก็ซึ่งวันนี้ผมไปเป็นจัดมาก็คือ วันนี้มาดึกหน่อยนะครับ ก็อาจจะได้ดูกันว่าตอนเช้าวันจันทร์วันที่ ยี่สิบห้า ฉลองคริสต์มาสพอดีนะครับผมก็เป็นคลิป Unbox นะครับผมก็ไป ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเราไปดูกันนะครับผมบล็อกนี้เนาะก็จะสุ่มอ่า Quarter Century Secret Rare นะครับ หนึ่งใบนะครับ แล้วก็เป็นโทเค็น Secret หนึ่งใบเนาะที่พิเศษนะครับ ก็ใบหลักๆที่รอดเลยก็จะมี Black Magician Girl นะครับ แล้วก็มี Blue Eye ตัวใหม่ มี a s s e c o Talker มีประมาณนี้แล้วกัน มันมี สามสิบ แบบนะ แต่มันมี สิบห้า แบบที่รอด แล้วก็อีกสิบห้า แบบที่ตายก็คือโอกาสรอด ห้าสิบ ห้าสิบ นั่นเอง โอเคนะ ไม่รอช้าเราไปดูกันเลย ไปดูกันเลย โอเค ลุย
A few moments later.
อ่ะ อ่าราคาผมก็แกะเรียบร้อยแล้วนะ เรามาดูกันข้างในครับว่ามีอะไรกันบ้างเนาะนะครับ ข้างในพอเปิดออกมานะครับ ก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะครับ อ่า เปิดออกมากล่องสวยนะ แต่ว่ากล่องก็ยังรู้สึกได้ว่ามันเหมือนแบบ เหมือนทำซ้ำๆอยู่ มีโลโก้ ยี่สิบห้า ปีตรงนี้ด้วยนะ นี่นะครับ โลโก้ ยี่สิบห้า ปี เออ เป็นแต่กล่องสวยนะ กล่องสวยมากเลยนะครับ เป็นกล่อง อืมดูดี แต่ว่าก็กล่องกระดาษเนาะ ถือว่ามีกล่องใส่ deck เพิ่มอีกกล่องหนึ่งนะครับ ไป เรามาดูกันนะครับ ข้างในนะครับ ข้างในเป็นอันนี้เลย มี quarter หนึ่งอัน หนึ่งแพ็คสั้นๆนะครับ แล้วข้างในก็มีกล่อง deck เนาะใช่ไหม มี sleeve นะครับ อ่า มี sleeve ให้ด้วย แต่ผมดึงเดี๋ยวดึงออกมา อ่า มีแผ่นแม่เหล็กนะครับ เป็นแผ่นแม่เหล็ก นี่เลย เอาไว้ใส่การ์ด ดูซิว่าจะได้ใส่หรือเปล่า หรือว่าจะเก็บไว้ใส่น้องโรเซ่เดือนสองดี <laughs> นะครับ แล้วก็มีกล่อง deck สีทองนะครับ กล่องก็กล่องย้อมแมวเปลี่ยนสีเฉยๆนะครับ เหมือนไอ้กล่องปีที่แล้วๆมานะครับ ก็กล่องเดิมเปลี่ยนสีนะนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ไปเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเราจะเปิดได้อะไรบ้างนะครับ ในบล็อกนี้เนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราแกะก่อน อ่ะชืบมา มานะครับ ด้วยสุดยอดไอเทมนะครับกรรไกรตัดเล็บนะ แป๊บเดียวเนี่ย โอ้โห กล่องเป็นรอยเลย ถ้ามันไม่เป็นไร โอเค มีทั้งหมดกี่ซอง ซองหนึ่งน่าจะมีการันตี secret นะครับ ผมว่า มีทั้งหมด สิบ ซองด้วยกัน แต่ว่า เก้า ซองเป็นซอง ซอง reprint แล้วก็อีก อันนึงเป็นซอง token pack ซึ่งเดี๋ยวเรามาลุ้น token pack กันก่อน เพราะว่า token pack มีรอดแค่ token Sky Striker ใบเดียว ที่รอด ที่ราคาค่อนข้างสูงนะครับ ราคาพอกับ พี เอส อี บางใบเลย คิว คิว เอส ซี อาร์ บางใบเลยนะครับ มาเรามา ลุ้นซองโทเค็นด้วยกันก่อนดีกว่านะ จริงๆได้ ต้อง Sky เท่านั้นแหละผมว่า ถ้าไม่ Sky นี่ลำบาก โอ้โห secret ใบแรก อ้าว secret ใบแรกก็แตกเลยดิ secret ใครก็ไม่รู้เนี่ย ไหนกล้องไม่โฟกัสเลย อ้าวมันมันเอา secret ไว้ข้างหน้าเหรอ มันเอา secret ไว้ข้างหน้าทุกคน บ้าบอ Stardust ใครวะเนี่ย โอ้โห Black Magician Girl นะครับ ก็ยังดี เอาว่าใครมันสั่งมันสอนให้เอา secret ไว้ข้างหน้าวะ <laughs> แตกเลย แบบเอาเอา secret ไว้ข้างหน้าแบบเอา แล้วจะได้รุ่นเหรอถ้าเอา secret ไว้ข้างหน้านะครับ secret เป็นใบนี้นะ เป็นใครก็ไม่รู้นะ ไม่รู้จักเลยอะ คนเล่นวินวิทนะครับ แต่อย่างน้อยก็ได้ Black Magician Girl มาหนึ่งตัวนะครับ แต่ว่ามาเรามาดูบล็อกปกติกันเลยดีกว่านะครับ ก็คือบล็อกนี้นะ ถ้า จะรอดก็ต้อง คิว เอส ซี อาร์ Black Magician เท่านั้นสำหรับผม <laughs> ได้ปะ มาเราไม่รอช้านะครับ มาดูกันนะครับ ซองแรกเลย รอดูก่อนเลยว่าซองแรกเนี่ยมันจะเรียง อ่ะ มันก็จะเอา secret ไว้หน้า แปลว่า แปลว่า แปลว่าอะไรครับ แปลว่าใบแรกเป็น secret แน่นอน เพราะฉะนั้นเราจะ เปิดเอา secret ไว้ข้างหลังนะครับ วันนี้เป็นใบใหม่นะ การ์ดใหม่นะครับ มีคนนี้reprint แล้วก็โค้ด อ่ะ โอเค secret อยู่ข้างหน้านะครับ เพราะฉะนั้น <laughs> แต่ใบนี้ไม่ไม่ใบนี้ secret ไม่ค่อยดีนะ อ่า เพราะว่าใบเนี้ยรีมาบ่อยมากครับ อยู่ อาร์ ซี ก็อยู่ อยู่นี่ก็อยู่ เพราะฉะนั้นอะใบเนี้ย secret จะไม่ค่อย work เออ ไม่เป็นไร นะครับ มาดูต่อ ลุยต่อ อ่า ทีนี้เรารู้แล้วนะครับว่า ใบแรกอะมันเป็น secret หมดเลยเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผม จะเก็บใบแรกไว้หลังสุดนะครับ แล้วเรามาดูกัน มาลุ้นพร้อมกัน Black Magician ว่ะ Black Magician โอ้โห ใครก็ไม่รู้นะครับซาลาเปา เป็น secret อยู่ บ้าบอที่สุด Favorite My favorite Hero มันดูตายตายอะ secret สองใบที่ตายสองใบเลยนะ secret ที่รอดนะครับ จะเป็น Chaos Angel นะครับ ใบละสี่ร้อยห้าสิบบาทเนาะ แต่ที่เหลือก็จะดูเฉยๆ แบบว่าไม่มีอะไรมาก เหมือนเดิมครับ สลับไว้ข้างบน เรามีแพ็คละสี่ใบนะครับ เราใบแรกช่างมาเลย อ่ะ จริงๆใบนี้ถ้าไปดี คิว เอส ซี อาร์ ก็ถือว่าดีอยู่ อูราระนะครับ reprint กันจนเบื่อหน้านะครับ อูราระเนาะ อ่ะ Barricade Blocker นะครับ ใบนี้ถือว่า reprint ได้ค่อนข้างดี เพราะว่าตอนแรกอ่ะมันหายากมากนะครับ คนนี้ใช่ คิว เอส ซี อาร์ ไหม เป็น secret อยู่นะครับ เป็นธาตุไฟด้วย โอ้โห บ้าบอที่สุดนะครับ บ้าบอจริงๆ <laughs> ตัวนี้ไม่แพงนะ ตัวนี้ไม่แพงนะครับ ของเสริมซาลามันเกตกับไซเบอร์ธาตุไฟทั้งหลายนะครับผม มา เรามาลุยกันต่อนะครับ เราเรียนลบไว้ใบบน ใบแรกครับ เอ้ย อันตรา อันตรา อ่า คาร์เจอร์ อันตรา น้องแกะนะครับ ในที่สุดน้องแกะก็มีซูเปอร์แล้วนะ เรามาดูใบต่อไปหน่อยไปดีฟอยป่ะ secret ธาตุน้ำ ลิงธาตุน้ำด้วย ใครอะ <laughs> สเปซเบส โอ้ my god คือเหมือนผมจะได้แบบ จะได้ตัวเกลือมาสี่ใบเลยอะ <laughs> ทำไมมันทำร้ายกันขนาดนี้นะ เฮ้ย เราวัดกันที่ เราวัดกันที่ คิว เอส ซี อาร์ หรือเปล่า เราวัดกันที่ คิว เอส ซี อาร์ หรือเปล่า อ่ะ ต่อไปใบนี้นะครับ รีมาเป็น secret แล้วคือผมเพิ่งซื้อ secret มา แม็กซี่ โอ้โห คนนี้ผมก็เพิ่งซื้อมา เอ้ย โอ้โห ลิงธาตุมืด แอสเซโค้ดปะ <laughs> ไม่ใช่ลิงกันสิ พิธีกรรม โอ้โห Blue Eyes จะรอดไหมเนี่ยตัวเนี้ย อยากแอบดูราคาเลย มันชื่ออะไรวะเนี่ย ผมจำชื่อไม่ได้เลย Chaos Max บ้าบอที่สุด เออ Chaos Max นะครับ ต้องใส่ซองนิดนึงนะครับ อ่า ผมรอบบอกกล่องนี้ผมได้ Chaos Max นะ แบบว่าได้ Chaos Max ไม่รู้จะราคาแรงหรือเปล่านะครับ อ่ะ ต่อไปก็ไม่ต้องลุ้นแล้วดิ ใช่ไหม ได้ Chaos Max ก็จบแล้วนะครับ ตอนแรกนึกว่าลิงมืด อุตส่าห์ดีใจนะ นึกว่า Access Code Hawker นะ <laughs> Access Code ก็แรงอยู่นะ โอ้โห Black Magician นะครับ Black Magician Girl Black Magician Girl Secret ก็ได้นะ จริงๆอยากได้ ชอบ Black Magician Girl มากๆเลย ต่อไปครับ Red Eye Secret บ้าบอที่สุดเลยนะครับ คูริโบใหม่นะครับ ครบ โอ้โห เหลือสองซองสุดท้ายนะครับ ก็เราไอ้นี่ออกไปแล้วนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวเด็กออกไปแล้ว ออกไป โอ้โห เอาจริงป่ะ ใส่เบอร์ใส่เบอร์เต็มขนาดนี้ อ่า นี่นะครับ ตัวใหม่นะ ตัวใหม่ของ Blue Eye นะครับ ของแก๊ง Blue Eye นะ เป็น negate นะ negate สามสีเก่งมากนะครับ ไป ไปสุดท้ายนะครับ สุดท้ายเลย และท้ายสุดนะครับผม เปล่นฮึจ้าโอ้โห ไอโคตรเกลือนะครับ โคตรเกลือ เกลือไม่สนใจใครนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับผม บล็อกก็ reprint ของโหดของ rare นะเห็นปะบล็อกมัน reprint ของ rare อยู่นะ ของแรงนะครับผม ก็ unbox วันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมว่าบล็อกนี้ราคาค่อนข้างแรงทีเดียว แบบโอ้โห เจ๊ง เจ๊งเลย เจ๊งเลยนะครับ เดี๋ยวผมดูให้ดีกว่าว่าราคามันเท่าไหร่นะ เผื่อเพื่อนๆอยากรู้กันนะครับ
A few moments later.
อ่า นะครับ คาออสแม็กรับอยู่ราคาประมาณ สี่พัน เยนนะครับผม ก็ถือว่าเกลืออยู่ค่อนข้างเกลือนะ ค่อนข้างที่จะเกลือมากๆ แบบเหงาเลย เหงาเหงา นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้นะ โอเคครับผม แล้วเจอกันนะครับทุกคน บ๊ายบาย